ใต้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  ใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย ครีมบำรุงผิวหน้าและผิวกาย The Lift Up
How you doing, ladies?
ผมราชเชนกิ่งทองมารองครับ ฝากสำหรับเพื่อนชาวใต้งอนี่แหละว่าได้ฟังเสียง เพราะคุณปู่จุเหลี่ยมอย่าเดินนี่แหละว่าคอยเรียบเรียง งอกวักสำเนียงควังปลูกแล้วว่าลูกล้าน ที่ เพื่อให้เสียงกล่อมใจและไปทั่วภาค เพราะเนื่องจากใจยังรักนอในศักดิ์ศรี วิชานั้นก็ยังห่วงแม่ยังทำได้ไม่ค่อยดีปากสักทีเสียงร้อง โอ้แล้วว่าของราเชน นี่แล้วว่าของน้องบ่าวราเชนและพี่น้องเฮ้ย ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักและก็เคารพทุกท่านครับพบกับรายการใต้ต้นตอ ใต้ต้นตอบันเทิงสาระและวัฒนธรรมนะครับที่ช่อง Globe Channel TV ไอ้ไรนะว่า Globe Channel TV ว่า .tv ไม่ใช่ .tv เอา คนเราลงทองเอ้ยเอารายการไว้มันต้องแรงไงมันชวัดเฉวียนมั้ง ว่าเล่งว่าพลือนะ ว่าแรงไงมันชวัดเฉวียนมั้ง เพื่อ อ่ะคันแรงตรงๆธรรมดามันก็ไม่มีไร มันต้องพูดไรให้มันแบบว่าภาษารังก็ว่า over over ว่า ไอ้ไรนะ ว่า over ว่า over ครับ over เลยนะ over เอา over เลย ว่า เพียกนี้มันไล่เรื่องเว้ย บอกแล้วอ่ะเพียกน้องราณีบอกตั้งกี่ครั้งกี่หนแล้วล่ะ บอกให้น้องสาวบอกว่าเวลาออกโทรทัศน์กันนะพวกเราอย่าใช้คำภาษาอังกฤษ บางทีก็ต้องพูดมั่งนะน้องเออทำไมล่ะ คนควังบางทีว่าโอเวอร์มันนี้คนเข้าใจว่าแหมทำพอได้ ทำเป็นว่าผีนี่เก่ง เนื้อเผือนได้พนัน ก็พูดภาษาไทยก็ได้นี่แหละ ทำให้ เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษมาทับภาษาไทยกันหมดแล้วโดยเฉพาะ คนที่เป็นพิธีกร ดารา แทนที่จะใช้ภาษาไทย ให้มันถูกให้มันต้อง คนชาวบ้านธรรมดาพูดไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเราในฐานะที่เป็นบุคคลที่ทำงานทางด้านสื่อ เราพูดในจอโทรทัศน์ แล้วยิ่งออกอากาศทางอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลก อย่างน้อยๆให้พี่น้องไม่อายพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในต่างประเทศกันบ้างเหรอ ผ่านพี่น้องเอ้าพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในต่างประเทศเขาพยายามที่รักษา ขนบธรรมเนียมภาษาที่เป็นตัวตนของคนไทยเอาไว้ แต่คนไทยเราในฐานะที่เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย พยายามเหลือเกินพยายามไล่หนองพยายามที่จะเป็นคนต่างชาติ พยายามที่จะเป็นคนต่างชาติตรงไหนเหรอ เอาก็ไม่เห็นเหรอพูดภาษาอังกฤษคำภาษาไทยทำใช่ไหมอาโถ ไอ้ไรอะล้านซาวแต่ว่าภาษาไทยคำอังกฤษคำนั้นในหลงเล้งยกตัวอย่างมาเลยสักอย่างสองอย่างที ก็อย่างเช่นโอเค เป็นคำที่คนไทยพูดจนสุดติดปากแล้วเดี๋ยวนี้นะ รับโทรศัพท์ก็เหมือนกันไม่มีใคร ที่จะรับว่า สวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อน จริงกันแหละ ส่วนใหญ่พอรับโทรศัพท์แล้วถึงกับอะไรฮัลโหล เนี่ยพอว่ากดโทรศัพท์ถึงฮัลโหล <laughs> นั่นแหละเห็นไหมล่ะแม้แต่คำพื้นๆคำว่าสวัสดีก็ไม่พูด เป็นคำว่าฮัลโหลแทนฮัลโหล ก็เป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่ง ถ้าเรารับโทรศัพท์พอกดรับหรือว่าเราโทรไปพอมีคนรับปั๊บเราก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องราณีค่ะ ที่ จริงเลยน้องนะถ้าว่าฮัลโหลพะเนี้ย ซึ่งถ้าว่าเราว่าฮัลโหลตั้งแต่พรุ่งหลวงทอง ฮะเราว่าฮัลโหลตั้งครั้งนู้นตาผมว่าฮัลโหล ตั้งแต่ว่าเพื่ออ๋อว่าเพื่อนะเพราะว่าฮัลโหล เราก็บอกว่าอ๋อ ฮัลโหล200ฮัลโหล200ไอ้ไรอ่ะ อ๋อเขี้ยวเสวยเขี้ยวเสวยหันหมวงแล้วไม่ใช่เกี่ยวกับไอ้โทรศัพท์เลยต้นก็มารู้ไรเอา แต่ว่าจริงอะไรนะน้องรานี่พูดตู้กันตรงนั้นพูดตู้กับพูดเพชรตรงนั้นสักอย่างหนึ่ง แต่ผมมายังมีหลายคำเลยอะไรมังเปียกเอาอย่างเช่นว่าฮัลโหลน้องรานี่ว่าอะไรมาฮัลโหลโอเค confirm cancel เนี่ยอ๋อฮัลโหลโอเค confirm cancel แปลว่าอะไรเปียก ฮัลโหลสวัสดีโอเคตกลง confirm ยืนยัน cancel ยกเลิก บ้า จริงเหรอโท จริงอะไรนี่เรื่องนี้โทสนับสนุนความคิดเปียกเพื่อเอา จริงๆแล้วคำว่าฮัลโหลโอเค confirm cancel นี่ไม่สมควรนี่แรงเลย พิธีกรโทรทัศน์อะไรต่อได้มันอ่ะเรื่องนี้โอเค confirm นะ cancel นะ เรื่องพันนี้มันไม่สมควรนี่แรงเลยเพื่อเอานี่คนไทยต่อไปนี่แรงคันว่าคำว่ายืนยันนี่ไม่แรงแล้วเรื่องที่เราตกลงกันแต่เราไปนี่เรายืนยันนะ เดี๋ยวนี้เขาตัวแรกว่าเรื่องว่าเรานัดที่ไปกันทีจังหวัดชลบุรีต่อรื้อนี่ เรา confirm นะ เรา confirm กันนะแน่นอนนะ confirm นะโอเคนะ confirm นะเห็นไหม นึกพอฉะนั้นนี่ต่อไปคนไทยไม่แรงแหละคำว่าตกลงนะเรายืนยันว่าเราไปกันนะ สรุปว่าเราไปกันนะแน่นอนนะก็ไม่แรงแหละก็แรงเปล่าเอาก็แรงว่าโอเคโอเคนะ confirm นะ confirm นะ นึกพอฉะนั้นต่อไปภาษาไทยคำว่ายืนยัน ไม่มีแหละอ๋อนี่เรื่องจริงเหรอเพียงนะเอาเรื่องจริงแน่นอน confirm โอเค confirm นะเห็นไหมนี่เขาพูดวันนี้มาแล้ว ถึงถ้าว่าโทรไปแต่ว่าเรารับนั่งไปสมมติเรารับนั่งเอ็ดนุยถึงเราที่หยกหรือ ฮัลโหลฮัลโหลนั่นไหนนั่งเอ็ดนุยใช่ไหม นั่นนั่งเอ็ดนุยว่าครับผมเราก็บอกว่า งานวันที่15 cancel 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 ก่อนนะเป็นอันว่าไม่โอเคนะ cancel นะ <laughs> ใช่แล้วอาเปียกพูดถูกโอเค confirm cancel ต่อไปมันจะมาแทนคำพูดที่เป็นภาษาไทยกันทั้งหมดเพราะว่าถ้าใครพูดเป็นภาษาไทยมีความรู้สึกว่าเชย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องเป็นหน้าที่ของภาครัฐกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงศึกษาธิการ จะต้องมีการรณรงค์ส่งเสริม ให้ เด็กและเยาวชนและคนทำงานทางด้านสื่อ ให้เล็งเห็นคุณค่าของภาษาไทย ไม่สมควรอย่างยิ่ง ที่จะให้ดารานักร้องหรือว่าพิธีกร ดีเจวีเจต่างๆนักจัดรายการวิทยุนักจัดรายการโทรทัศน์ พูดทับศัพท์ภาษาไทยกบว. ก็จะต้องมีการออกกฎกติกามา อย่างน้อยๆก็ต้องมีการว่ากล่าวตักเตือน ที่จะไม่ให้พิธีกรที่จะไม่ให้ นักจัดรายการทั้งวิทยุทั้งโทรทัศน์หรือว่าดารา ครูบาอาจารย์ใช้คำภาษาอังกฤษทับศัพท์ภาษาไทยเพราะว่าต่อไปคำเหล่านี้มันจะมาแทนภาษาไทยหมด แล้วนี่คือความคิดพื้นฐาน นี่คือความคิดของพื้นฐานของคนในสังคม ที่จะมองว่าขนบธรรมเนียมประเพณีไทยแต่ดั้งเดิมนี่แหละ เป็นสิ่งที่เชย แล้วเล็งเห็นคุณค่าของขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามาพร้อมกับความเจริญของเทคโนโลยีเขาเรียกว่าโลกแห่ง social network โลกของการสื่อสาร จริงกันแน่นอน จริงๆแล้วนี่กบว.กระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงศึกษาธิการจะต้องมีการรณรงค์ร่วมกันอย่างน้อยๆต้องให้มีการรณรงค์ในบรรดา คนบุคคลสาธารณะไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนักจัดรายการทางวิทยุและโทรทัศน์ มีการพูด อย่างเป็นระบบ ว่าไม่ให้ใช้ภาษาอังกฤษทับศัพท์ภาษาไทย แล้วค่อยๆขยับเข้าไปในโรงเรียนในอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นนี่คือ เสียงเล็กๆจากผู้ชายพวกเราคนเล็กๆแต่ไม่แน่นะเปียกไม่แน่ได้เปียก ไม่แน่ได้ลุงต้องเอาการเด็ดดอกไม้อาจจะสะเทือนถึงดวงดาวก็ได้ ว่าเต้นสมบัติสำนวนเหลือเกินเอา คนเราต้องเริ่มจากจุดเล็กๆไม่ไหวทำอะไรต้องเริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆเรื่องเล็กๆคุยกันเล็กๆคุยกันน้อยๆคนและคอยขยับคอยขยายกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆถ้าว่าในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ต้องเราจะต้องพูดเรื่อยๆพอเราพูดในสิ่งที่ถูก เอาเลยครับพี่น้องครับช่วงนี้ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะพูดในข่าวกับบทเพลงนะเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาฟังบทเพลงแรกกันก่อนนะ ที่พูดถึงเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตรงๆเลยจากเอกชัยศรีวิชัยบทเพลงที่ชื่อว่าฆ่ากันทำไม แล้วก็ใกล้ตายจากปูอันดามันนะแล้วก็ต่อด้วยกูติบาครับเรียนเชิญครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ
How you doing, ladies?
คลอโรดี
You already know what it is.
You can test this. Yeah.